วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูสัตว์ชนิดหนึ่ง สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ที่มีขนค่อนข้างขาวสะอาดและเงาแวววาว สัตว์ชนิดนี้ชอบเอ่อหยอกเล่นกับคนเป็นพิเศษ เห็นคนไม่ได้ ถ้าเขาได้เห็นคนแล้วเขาจะกระโดดขึ้นเกาะหลังเกาะไหล่แล้วก็หยุมหัว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ เขาเป็นแมวที่เอ่อค่อนข้างเอ่อพูดยากและสอนง่าย อาหารโปรดของสัตว์ชนิดนี้ก็ขาดไม่ได้ก็น่าจะเป็นเอ่อปลาทูจากแม่น้ำจืดแห่งภูเขาเหลียวเหลียวเหลียวนะครับ เอ่อแมวตัวนี้ก็มีชื่อว่าไว้สุดหล่อแห่งย่านหมู่เจ็ด ตอนนี้เขาก็อายุได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว แต่ว่าเขายังหล่ออยู่นะครับเพื่อนๆ ดูหน้าเขาสิครับ โอ้โห หน้าเขาหล่อมากครับ โอ้ ดูแผลจากรอยหน้าก็น่าจะหลายหลายแผลอยู่นะครับ เนื่องจากแย่งผู้สาวกันนะครับ เขาเป็นแมวที่ผู้สาวเยอะจริงๆนะครับเพื่อนๆ ไม่ต่ำกว่าสิบตัวได้ครับผู้สาวเขาครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแม่เขานะครับ แม่เขา แม่เขา ตอนแม่เขาไปส่งเด็กน้อยเสร็จ ก็จะมาจอดรถที่นี่นะครับ แล้วตัวเขาก็จะอยู่กำแพง แล้วก็โดดลงมานะครับ เกาะไหล่เกาะหลังครับ อันนี้ไม่ได้เกาะเองนะครับเขาโดดเกาะเองนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ฟังไปจนถึงสามนาทีนะครับเพื่อนๆ ใกล้แล้วครับ ตอนนี้ก็สองนาทีสิบสองครับ เพื่อจะได้คลิปยาวนะครับ เพื่อนๆ เป็นคลิปแมวที่น่าเตะมากนะครับ เดี๋ยวอีกสี่สิบวินะครับเขาจะปิดคลิปนะครับ อันนี้แม่เขานะครับ แม่เขา แม่สุดที่รักของเขา ตอนนี้ลูกของไว้สุดหล่อก็น่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยตัวแล้วนะครับ เพราะว่าผู้สาวเขาเยอะครับ ผู้สาวเขาเยอะ แล้วก็เขาเป็นแมวที่ชอบปลุกคนนะครับ ตื่นเช้ามาต้องได้ปลุกทุกวันนะครับ เคาะประตูป๊อกๆก็ได้นะครับ แมวตัวนี้ครับ เป็นแมวที่ฉลาดและโง่มากๆครับ เป็นแมวที่ซื่อบื้อนะครับ ดูแววตาเขารับฟังผมคุยพูดจานะครับ เพื่อนๆก็รับฟังด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ กับไว้สุดหล่อกับแม่เหยินน้อยเขาประมาณนี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆได้ไว้อ่า